โอ๊ย ทำอะไรของพี่เนี่ยคนจะหลับจะนอนรำคาญ
ซิน แต่เราก็แต่งงานกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะ เรายังไม่เคย กันเลยอ่ะ
แล้วไง
ก็พี่อยากอ่ะ จัดให้พี่หน่อยดินะนะ
ไม่ฉันไม่ชอบ
ทำไมล่ะซินหรือว่า ของพี่มันใหญ่เกินไปอ่ะ
เปล่าฉันบอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบไง
แต่ที่รักจ๋า เราสองคนก็เป็นผัวเมียกันนะ สักนิดสักหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นี่ฉันจะบอกพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะว่าไม่ ที่ฉันยอมแต่งงานกับพี่เนี่ยก็เพราะพ่อแม่ฉันบังคับมา
พี่รู้ แต่ เราก็นอนด้วยกันทุกวันน่ะ ใครจะไปอดใจไหวล่ะที่รักอีกอย่างหนึ่งอะ ไอ้น้องของพี่อะมันไม่ยอมนอนไง นะ นะ
น่ารำคาญจริงๆเลย อ่ะนี่ ฉันให้ได้แค่นี้แหละ จะทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรก็ทำ
อ่ะ แต่อย่ามาจับเนื้อต้องตัวฉันเป็นอันขาด
ทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แล้วทำไมเมื่อก่อน
ก็นั่นมันเมื่อก่อนแต่ตอนนี้แต่งงานแล้วนะ
แล้วเธอจะเรียกฉันมาทำไมอ่ะ
ก็ฉันคิดถึงเธออ่ะ แต่วันนี้ฉันจะมาบอกลา ฉันคงต้องตัดใจจริงๆแล้วล่ะมันผิดศีลธรรม
ซินเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
เมียจ้าพี่มาแล้วจ้า เอาเอ๊ะแกมาทำอะไรที่นายใช่ไหมฮะ
ก็นางซิน มาหาควายแล้วก็ควาย เข้าใจไหมฮะ
เฮ้ย อะไรของมันวะ โอ้ เอา ที่รักจ๋า มาทำไมที่นี่เนี่ยร้อนก็ร้อน ไปกลับบ้านดีกว่า
ฉันจะไปตลาด พี่จะเอาอะไรไหม
น้องก็รู้ว่าพี่เนี่ยอยากได้อะไร น้องจะให้พี่ได้ปะล่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว วันๆหมกมุ่นแต่เรื่องอย่างเงี้ย
ไอ้ปั๊บไอ้น้องรัก แล้วเมียคนสวยของเองไปไหนวะ
ก็นั่นน่ะสิไปหาที่บ้านก็ไม่เจอโอ้ย
ไปตลาดนู่น
เป็นไงบ้างวะข้าวใหม่ปลามันเนี่ย คงจัดกันไม่ได้พักเลยแหละสิ ได้ตกอยู่สภาพแบบเนี้ย
จะกับผีดิพี่ แต่งงานกันมาเป็นเดือนแล้ว ยังไม่ได้จับมือเลย พี่ยีผมถามจริงเหรอพี่ทำไมน้องสาวพี่ถึงห่วงตัวอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
จะให้พูดยังไงดีล่ะฉันก็ว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยอ่ะพ่อแม่ฉันก็ดื้อดื้อ ก็บอกกับเขาแล้วนะว่านันซินอ่ะมันไม่ชอบผู้ชาย
เฮ้ย อย่างนี้ก็แสดงว่า นางซินมันชอบผู้หญิงสิวะ
คงละมั้ง
อ๋อ มีหน้าล่ะถึงได้ดูแปลกๆ
ข้าเสียดายแทนเองจริงๆเลยว่ะนางซินเนี่ยนะ นมเป็นนม ตูดเป็นตูด หุ่นละดีดี
เดี๋ยวเธอไอ้แก่นั่นน่ะน้องสาวฉันนะ
โอ๊ยพระจ่าที่รัก ข้าลืมตัว ว่าแต่ป๊อป เอ็งทนได้ไงวะ นอนอยู่ด้วยกันแท้ๆแต่ไม่ได้ อย่างนี้กันฮะ
ดูแต่ตามืออย่าต้อง ขำอะไรกันผมซีเรียสอยู่นะพี่
เฮ้ยป๊อป ข้ามีแผนว่ะ รับรองว่านางซินเนี่ย มันต้องยอมเองแน่ๆ
แผนอะไรวะพี่
ถ้าเองอยากรู้นะ เย็นเนี่ย เองพานางซินมาด้วยไป
แผ่นอะไรอ่ะแผ่นที่พี่เคยใช้กับน้องใช่ไหมน่ะ สบายไหมจ๊ะ จับเต็มให้เลยนะ
พี่ครับ ซีมาเที่ยวหาพี่
อ้าวซีนคิดถึงจังเลยอ่ะ
ข้าก็คิดถึงเองว่ะมาก่อนหน่อยแล้ว
แหม ไอ้เท่าไม่ต้องเลยนะ เป็นไงบ้างจ๊ะชีวิตหลังแต่งงานน่ะ
ก็ข้าวใหม่ปลามันนะพี่ยีพี่ป๊อปอะดูแลซินดีมากหวานกันตลอดทุกวันเลยนะ บอกแม่เลยนะว่าไม่ต้องเป็นห่วง อ่ะแล้วนี่ทำไมใส่ชุดดำล่ะจ๊ะ
เฮ้ย ก็น้องข้างบ้านนะสิยังสาวยังสวยน่าจะรุ่นเดียวกับซีนะ เสียกับท่านหันน่ะ
จริงเหรอแล้วเขาเป็นอะไรอะจ๊ะ
หมอบอกว่าเป็นโรครูตันอะ ก็มันไม่ยอมให้ผัวมันทำการบ้านไง
แล้ว ตกใจทำไมอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะซินกับป๊อปอ่ะก็ทำการบ้านกันทุกวันไม่ใช่หรอไม่ได้เป็นเหมือนเขาสักหน่อยนึงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่จ้ะมีอะไรกันทุกวันเลย
เนี่ยฉันกับพี่เขยแกนะจัดหนักทุกคืนเลยรับรองรูไม่ตัน
<laughs> พี่ป๊อป มาทำการบ้านกันเถอะ
ไม่เอาซินพี่จะนอน
พี่ป๊อป อย่าลีลาได้ไหมมาเร็วมาทำการบ้านกัน
เออ ไหนซินบอกว่าซิน ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้ซินอยากชอบแล้วอะ ซินอยากทำการบ้านอะพี่ป๊อปไม่รักซินแล้วหรอ
โอ้ รักสิครับ ถ้าไม่รักเนี่ยพี่จะไปขอเหรอ
ถ้ารักอะ ก็รีบทำการบ้านสิเร็วซินไม่อยากตายอะ
งั้นพี่ลุยแล้วนะ โอ้
จักรจี้
ดีจังเลยแล้ว
พี่ป๊อป มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ ไปทำการบ้านกัน
ซินพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะนี่ก็ทำถึงเช้าเลยนะ
ไม่ไหวได้ไงอ่ะไปทำการบ้านกันเร็วซินกลัวตายอ่ะ มานะ
จ้าจ้าจ้า
พี่ป๊อปจะไปไหนอ่ะ
คือ พี่จะไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องเข้ามาทำการบ้านต่อ
แต่เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วนะซิน
ทำแล้วก็ทำอีกดิพี่ซินไม่อยากตายอ่ะ ไปทำการบ้านกัน
เอาเยอะเหรอวะ
เร็ว